รับบทเป็นอะไรด้วย
เริ่มที่ใครดี
เริ่มที่ใครดีอ่ะรีบสุดเลยแล้วกัน
สวัสดีครับติวเตอร์นะครับรับบทเป็นกวินครับผม
สวัสดีครับผมยิมนะครับ รับบทเป็นทีนะครับ
สวัสดีครับเนทนะครับ รับบทเป็นยิมครับ รับบทเป็นเอิร์ธครับ
สวัสดีครับมาร์คครับผมรับบทเป็นเอกฮะ
สวัสดีครับปาร์คนะครับรับบทเป็นกัตครับ
สวัสดีครับจินซุนนะครับผมรับบทเป็นโนเกียครับ
ครับ สวัสดีครับแม็กนะครับรับบทเป็นพรครับ
สวัสดีครับนัทนะครับรับบทเป็นไนท์ครับ
ครับผมป๊อปปี้เหมือนเดิมครับรับบทเป็นพระเอกครับ
ไม่ได้นะเรื่องนี้
ผมรับบทเป็นเกมครับ เป็นเกมครับไม่รู้เกมในเรื่องเปล่าไม่รู้นะฮะเกมครับ
เกมตรงนี้เลย
สวัสดีครับผมจิมมี่นะครับรับบทเป็นเปานะครับ
อ่ะเจมส์ก็เพิ่งได้เรื่องนี้
ครับผม
เล่าที่ซอมบี้เวอร์ชันไทยเป็นไงครับ
ครับผมก็อยากจะบอกว่าซอมบี้เวอร์ชันของ Zomvivor นะครับผมจริง ๆ แล้วคือมันจะมี detail ที่หลาย ๆ คนน่าจะคาดไม่ถึงใช่ครับผมแบบหลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่าแบบเอ้ยเชื้อมันมาจากนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง Zomvivor ก็จะเป็นเชื้อที่มาในลักษณะของจุดๆที่แบบหลาย ๆ คนน่าจะคาดไม่ถึงกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าด้วยความที่ตัว character ของแต่ละคนนะครับผมที่อยู่ในเรื่องของ Zomvivor อะไรเงี้ยทุกคนก็จะมีความรู้มีจุดแข็งมีจุดอ่อนที่แตกต่างกัน แต่ว่าทุกๆตัวละครอยู่ในเรื่องคือสำคัญหมดเลยครับใช่ใช่ครับตายหมดอะไรอ่ะ
ยอกยอกครับยอกยอก
ครับผมแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมช่วยแบบว่าดูซอมบี้แต่ละตัวด้วย เพราะว่าอยากจะบอกว่าทีม art ของไทยเก่งมากๆใช่ครับผมอยากให้ดูครับ
บางคนที่เป็นซอมบี้จริงๆมาเล่นเลย
ใช่ครับแบบ
ไม่พาร์ทไทม์เป็นซอมบี้เลย
ใช่ครับผมก็ไม่ได้มีการคัดกรองใครดูป่วยๆก็เอามาเล่นเลยหยอกครับหยอก
สิ
เขาบอกเป็นแก๊งซอมบี้ที่หล่อมาก
มาเออ
เอ้าเป็นซอมบี้เหรอ
เป็นซอมบี้หมดเลยเหรอ
อ้าวอย่างนี้พี่ป๊อปปี้ก็ไม่ได้เป็นอ่ะดิ
เฮ้ยบูลลี่นะ
เฮ้ย
บูลลี่
อันนี้ผมด่าออกไป
ไลฟ์อยู่
ช่วงไลฟ์อยู่ครับผมไม่ได้เป็น
ยังไงซอมบี้
ครับ
ใ
ผมคงไม่ได้เป็นซอมบี้อะครับเพราะผมไม่ได้หล่อผมน่ารักครับ
น่ารักก็ไม่ใช่
อ้าวเหรอไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอเราเล่นเราเล่นก็จริงๆต้องบอกว่าคือครึ่งของในนี้ก็อาจจะมีซอมบี้ด้วยครับผม
มันถึงครึ่งตัว
พี่เน็ตเริ่ม spoil แล้วเริ่ม spoil หรือเปล่า
เอออย่าถามเน้นถามคนอื่นดีกว่าครับ
ใครเป็นซอมบี้ยกมือ
ใครเป็นซอมบี้
อ่ะยิมยกมือดิ
ไม่
ยกแล้วยกแล้ว
เหมือนยิ้มจะบอกว่ามีอะไร
ไม่ใช่ คือในเนี้ย บางกลุ่มเราแทบไม่ได้เจอกันเลย ใช่
ก็เจออยู่นะบ่อย
เหรอ
อาจจะเจอแต่แบบเจอในร่างอื่นหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวนะ
หลุด
ยิ้ม
ใครหลุด
ยิ้มยิ้มเล่นได้มั้ง
ยิ้มแม่
เล่นดิเล่นดิ
เดี๋ยวรู้เลยคืนนี้ว่าเราสองคนมีอะไร
มีอะไรอ่ะ
แล้วมีอะไร
ต้องไปติดตามดูครับ เพราะว่าเราสองคนมีอะไรแน่นอน
มีอะไรแน่นอน
มีอะไรแน่นอน
ใส่อยู่
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร
เพราะว่าเขาอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ
เขาอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
ผมเป็น
นาทีที่เท่าไหร่
นาทีที่เท่าไหร่
อะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมเป็นอะไรแล้วนัดเป็นอะไร
ไม่เขาหาเรื่องเขาหาเรื่อง
นัดเป็นอะไรก็ต้องเปิดดู
ดูอะไร
ดู Zomvivor 31นี้ครับ แต่แบบต้องบอกเลยว่าซอมบี้ในซีรีส์ของเราอ่ะ จะเป็นซอมบี้ที่พิเศษ เพราะว่า
นัดเป็น
น่ารัก
นัดไม่รู้ว่านัดเป็นหรือเปล่า แต่ว่าซอมบี้เรื่องนี้จะพิเศษ เพราะว่าเราไม่เหมือนซอมบี้ของซีรีส์จากประเทศอื่นๆใช่ครับเราจะมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอยู่มากครับ ซึ่งแบบทางทีม production ก็ได้แบบทำการ research design ออกมาครับ น่าสนใจมากๆทุกคนต้องรอติดตาม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมน้องนัทเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมวิ่งเหนื่อยไหมวิ่งเหนื่อยไหม
เอาจริงๆผมว่าสนุกนะครับ มันเหมือนแบบเราได้ย้ายที่วิ่งเล่นเนี้ยมันเหมือน
เหมือนเล่นเกมความต้องห้าม
ใช่
เหมือนเล่นเกม
นัทเสื้อขาดไม่ต้องทำพี่เมย์พี่เมย์เสื้อขาดไหมอะพี่เสื้อขาดไหม
เรื่องนี้เสื้อ
เสื้อขาดไหม
ขาดครับหมอนขาดไหมหมอนขาดไหมหมอนขาดได้ไหม
หมอนมีแต่ขาดหมอนข้างครับ เดี๋ยวนี่เรื่องไหน
แล้วต้องไล่กัดใครด้วยป่ะคะ
อ๋อไม่อ๋อกัดแค่แบบกัดเวลากินข้าวเฉยๆครับไม่กัดคน
กัดช้อนกัด
อะไรนะครับ
กัดน้องนัทหรือเปล่า
อ๋อนายพี่กัดไหม
เฮ้ย
ไม่กัดครับไม่กัดครับผมเป็นมิตรกับทุกคน
มิตรภาพ
มิจฉาชีพ
ไม่เล่นแล้ว
ไอ้พี่รู้
ไม่เล่นแล้วเพื่อนชงไปให้เงียบใส่แล้ว
พี่ค่ะ
ครับ
เป็นพระเอก
อ๋อครับ
พระเอกพี่พระเอก
เหรอผมเป็นพระเอกเหรอเอาไม่ไอ้เพิ่มเติม
เรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ผมเพิ่มเติมนิดนึงครับคือด้วยความที่ซอมบี้เรื่องนี้มันจะมีความไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าจากที่เราได้ฟังบนเวทีเมื่อสักครู่นี้จะได้เห็นถึงจิตสุดท้ายของซอมบี้คือซอมบี้ในหลายที่ครับเราที่เราเห็นก็คือพอโดนกัดก็เป็นซอมบี้เลยถูกไหมครับแต่ของเราอ่ะมันชัดตรงที่ว่าจิตสุดท้ายของแต่ละคนตอนที่โดนกัดมันเป็นแบบไหน มันจะถูกส่งทอดแล้วก็สะท้อนออกมาให้เห็นถึงว่า ตอนที่ซอมบี้ตัวนั้นได้เป็นแล้วจะไปกัดคนต่อไปเนี่ยเขาจะส่งต่ออะไรให้กับคนต่อไป
อ๋อ
แต่ก็แปลก
ใครตะขาบเหรอ
มันเป็น feel ประมาณนั้นครับ ซึ่งพอมันเป็นที่บอกว่ามีความเป็นไทยเข้ามาเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องของจิตสุดท้ายซะมากกว่า ที่เขาจะสะท้อนให้เห็นแล้วก็จะมีหลายท้ายมากๆซอมบี้จะไม่ได้มีแค่ซอมบี้ที่เดินแบบนี้ทำแบบนี้แต่มันมีการจำแนกหลายกลุ่ม
ละเอียดไปครับพี่ไม่ได้เป็นซอมบี้นะ
นี่เป็น
อันนี้ผมฟังวิบจากบนเวทีมาทีนะไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
แต่ไม่ใช่จิมมี่เป็นหน้ายังง่ายจริง
จิมมี่เป็นซอมบี้ไหมคะ
ยังไง
ผมเป็นตัวประกอบครับ
support ผมอีกทีนึง
ทำไมตัวประกอบหล่อจัง
เพราะว่านี่พระเอก
ใช่พี่เอก
support main
ใช่
support main
เพราะว่า หล่อคนหล่อจะได้เป็นตัวประกอบ
เฮ้ยแปลกๆมัน
หล่อหล่อเหมือนกันหล่อเหมือนกัน
เรื่องนี้จิมมี่มีหน้าที่อะไร เรื่องนี้จิมมี่มีหน้าที่อะไร
ก็
ปั่นป่วน
ปั่นป่วนเหรออ่ะปั่นป่วนแล้วกันปั่นป่วน
ปั่นป่วน
ปั่นป่วนเพราะว่าถ้าเกิดดูจริงๆแล้วอะทุก ๆ ตัวละครจะมีหน้าที่ของตัวเอง ผมเป็นหน้าที่ปั่นป่วนเหรอประมาณนั้นแหละ
อืม
อยากรู้ว่าปั่นป่วนยังไง
แล้วแบบนอกจากเรื่องของจิตสุดท้ายของแต่ละซอมบี้แล้วนะผมว่ายังมีเรื่องของแบบความสัมพันธ์ด้วยครับ อย่างเช่นแบบว่า มันจะมีหรือเปล่าที่แบบซอมบี้ที่เป็นแม่ลูกกัน
สมมติ
ซอมบี้ที่แบบเขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่า
พูดเสมือนจริงจ้ะ
ไม่แบบผมอยากให้ทุกคนแบบเข้าใจ
แชร์มา
มันลึกมากกว่า
งั้นรอคืนนี้เที่ยงคืนแล้วเปิดดูตอน7ได้เลยครับ
แรงมาก
ครับผมก็รับไปแล้วนะครับ
อ่าไป
ของผมก็จะอยู่ในแก๊งกีฬาครับ ก็จะมีผมเนี่ยมาแล้วก็มีเน็ตซึ่งใน character ผมเนี่ยกับเน็ตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆ สนิทกันแบบตายแทนกันได้อะคือปล่อยให้เน็ตตายแล้วผมรอด
เอาสรุปเอาจริงๆต้องบอกว่าการที่ได้มาเป็นเพื่อนพี่ปาร์คยากมากครับ เพราะว่าต้องรักกันมากๆ
คือพี่น่าเคารพ
ใช่แต่ว่าผมทำให้ได้
แย่
ไม่ครับพี่ปาร์ค
ครับพี่ปาพูดต่อดีกว่าไม่จริงๆคือในแก๊งกีฬามันก็จะมีความแบบ character มันค่อนข้างชัดครับเพราะว่าเราต้อง strong ต้องแข็งแรงใช่ไหมแล้วก็จะมีนี่ leader ที่จะแบบคอยดูแลน้องๆด้วยแล้วก็ หลาย ๆ ทีมนะพูดถึงเพราะว่าเรา
จับปูใส่กระด้ง
เหมือนต้องคอยดูแลคณะอื่นด้วยเพราะว่าเขามีความเป็นผู้นำสูงไงฮะแต่ว่าผมเชื่อว่าแก๊งกีฬาเนี่ย มาแน่
มาแน่
รอดหมด
เออ
มั้ง
แปลว่าที่ยืนอยู่ตรง
รอดหมดไงก็ไม่ดี
รอดหมดรอดหมด
แล้วหมดเลยมั้ง
ที่เหลือคณะ
มี
ครึ่ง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 
มีสี่คนให้รอดหน่อย
ใครคิวสี่คน
มีพี่บุญอีกคนนึงครับพี่บุญก็
ใช่
คุยยากๆอ่ะตายก่อน
ใช่
อะไรนะ พูดยิ้วไปก่อนเลยเนี่ย
เจมส์ผ่านหน่อยลูก
ครับ
จะได้ดูกันแล้ว
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมทุกคนก็จะได้รับชม 7 ตอนรวดในเวลาเที่ยงคืนนี้นะครับผมก็ดูแล้วใครที่ดูจบภายในวันเดียวก็สามารถเอามาเมาส์เอามาใส่แฮชแท็กได้ครับผมเดี๋ยวพวกเราทีมนักแสดงทุกคนจะไปส่องดูครับผมใช่ครับ
ครับ
ฝากเพิ่มเติมด้วยครับ อยากให้ทุกคนนะกด rate ให้ด้วยเรตติ้งของเขามันจะมี dislove กับ dislike กดด้วยนะครับเพราะว่า
ให้กดอะไรฮะ
อะไรนะ
dislike ไม่
Dislike กับ Dislove
ให้กด
กด2ครั้งมันจะได้ขึ้น Dislove เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรตติ้งให้กับทุกคนเนี่ยที่เข้าไป Netflix จะได้เห็นเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน
ครับผม
อยากให้ทุกคนช่วยกัน support ครับเพราะว่าได้รับชมถึง190 ประเทศทั่วโลก
พี่ก็ถามข้างหลังก็ถามว่ากดครั้งเดียวหรือสองครั้งนะคะ
สองครั้งสองครั้งกดสองทีนะครับกดสองที
เราต้องกดทีเดียวเหรอ
กดทีเดียวมันจะไปขึ้นแค่ dislike ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้สาระเลยนะอันนี้ไม่เอาตลกเลยนะเอาจริงจังนะเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทุกคนขอกล้องนี้นะคะ